วันนี้น้ำมนต์จะมาแชร์ความรู้นอกเหนือจากสายงาน HR ค่ะ เกี่ยวกับเรื่อง DPO หรือเจ้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสถานีปรับจูนค่ะ เรากำลังปรับจูนมุมมองใหม่ๆ เพื่อค้นหาแนวความคิดและวิธีการทำงานที่เป็นตัวตนที่แท้จริง ผ่านแต่ละบุคคลเพื่อให้การปรับจูนการทำงานนั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ และวันนี้นะคะก็อยู่กับน้ำมนต์ค่ะ จาก Trust Vision สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาสรุปกันในหัวข้อ DPO คืออะไร ต้องมีคุณสมบัติอย่างไร ถึงจะเหมาะสมกับตำแหน่งงาน DPO ค่ะ ก่อนจะไปรับชมวิดีโอในวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้มนด้วยนะคะ DPO หรือ Data Protection Officer ค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ มีบทบาทที่สำคัญค่ะ ในการเข้ามาควบคุมดูแลนะคะ ข้อมูลส่วนบุคคล ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของพนักงานภายในองค์กร รวมไปถึงลูกค้าขององค์กรด้วยนะคะ ตั้งแต่รวบรวมจัดเก็บและตลอดจนไปถึงการนำข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้อย่างปลอดภัย รวมไปถึงการกำหนดทิศทางการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลอย่างไรให้ปลอดภัย และสอดคล้องกับพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ หน้าที่หลักของ DPO ตามกฎหมายมีอะไรบ้าง ตามมาตรา 42 ของกฎหมาย PDPA ได้กำหนดตำแหน่งงาน DPO ไว้ดังนี้ 1 เลยนะคะ DPO ค่ะ ต้องให้คำแนะนำเกี่ยวกับกฎหมาย PDPA ให้กับพนักงานภายในองค์กรได้ค่ะ และ DPO นะคะต้องมีการจัดฝึกอบรมนะคะเพื่อให้พนักงานค่ะ เสริมสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับกฎหมาย PDPA การใช้ข้อมูลอย่างไรให้ปลอดภัยตามกฎหมาย PDPA นั่นเองค่ะข้อ2นะคะ DPO ค่ะ ต้องเป็นผู้ตรวจสอบการดำเนินงานขององค์กรค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องของแนวทางการปฏิบัติในการใช้ข้อมูลส่วนบุคคล รวมไปถึงนโยบายขององค์กรค่ะ และก็ช่วยตรวจสอบนะคะว่ามีการทำในส่วนของ ROP แล้วหรือไม่ค่ะ ข้อ3นะคะ DPO ค่ะ มีหน้าที่นะคะประสานงานกับผู้ที่มีส่วนดูแลค่ะ ตัวอย่างเช่นเลยนะคะ หากพบข้อมูลรั่วไหลภายในองค์กรค่ะ ทาง DPO นะคะต้องแจ้งให้กับทางคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลทราบภายใน 72 ชั่วโมงค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ ตำแหน่งงาน DPO นะคะ ต้องเป็นผู้รักษาความลับสำคัญขององค์กรค่ะ ผู้ที่จะเป็น DPO นะคะ ต้องมีความน่าเชื่อถือ และสามารถรักษาความลับขององค์กรได้ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติงานหรือข้อมูลส่วนบุคคลขององค์กรนั่นเองค่ะ DPO ต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในปี 2562 ยังไม่มีประกาศชัดเจนนะคะว่าตำแหน่งงาน DPO ต้องมีคุณสมบัติอย่างไร แต่ว่าคุณสมบัตินะคะที่ DPO ควรต้องมีค่ะ 1. ต้องเป็นผู้ที่มีการสื่อสารที่ดีค่ะ เพราะว่าต้องเป็นผู้ประสานนะคะทั้งภายในและภายนอกองค์กรค่ะ เกี่ยวกับกฎหมาย PDPA 2. นะคะ DPO ควรมีความรู้เกี่ยวกับการบริหารความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลค่ะข้อ 3 ค่ะ DPO นะคะไม่ควรทำหน้าที่ที่ขัดแย้งต่อการปฏิบัติงานค่ะ ตัวอย่างเช่นฝ่ายเซลล์หรือว่า Marketing นะคะที่สามารถใช้ประโยชน์จากข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าได้โดยตรงค่ะ ข้อ 4 นะคะ DPO ค่ะ ต้องเป็นผู้ประสานงานตรงกับผู้บริหารได้ ตัวอย่างเช่นนะคะ ต้องอยู่ในตำแหน่งงานของ Leader หรือ Manager เท่านั้นค่ะ ตอนนี้นะคะทุกๆท่านอาจจะมีคำถามแล้วว่า สามารถใช้ outsource ในการเป็นตำแหน่งงาน DPO ได้หรือไม่ ตามมาตรา 41 ของกฎหมาย PDPA นะคะได้ระบุไว้อย่างชัดเจนค่ะว่า ผู้ที่จะเข้ามาเป็น DPO หรือเจ้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ จะเป็นพนักงานขององค์กร หรือเป็น outsource ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะสรุปได้นะคะว่าตำแหน่งงาน DPO เป็นตำแหน่งงานที่สำคัญมาก ๆ ที่จะเข้ามาควบคุมดูแลนะคะข้อมูลส่วนบุคคลของคนภายในองค์กรค่ะ และเป็นผู้ประสานงานหลักนะคะในการให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย PDPA ทั้งคนภายในและภายนอกองค์กรค่ะ น้ำมนต์หวังว่านะคะคลิปวิดีโอนี้ค่ะ จะเป็นประโยชน์ให้กับหลาย ๆ องค์กรนะคะในการคัดเลือกตำแหน่งงาน DPO ให้มีความเหมาะสมนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดี ๆ จากพวกเราค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย